ค่ะสำหรับที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะก็มีมติ 167 ต่อ 16 เสียงนะคะให้เลื่อนการพิจารณาวาระถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวออกไปอีก 15 วันนะคะโดยนัดพิจารณาวันแรกในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ค่ะโดยบรรยากาศการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้พิจารณาการเลื่อนวาระถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งกรณีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวโดยนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่ประธานการประชุมพร้อมเปิดโอกาสให้ทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์นำโดยนายนรวิทย์ล่าแหล่งนายสมหมายพุ่มทรัพย์และนายอเนกคำชุ่มเข้าชี้แจงถึงเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องขอให้มีการเลื่อนการพิจารณาถอดถอนทั้งนี้นายนรวิทย์ชี้แจงว่านางสาวยิ่งลักษณ์เดินทางไปต่างประเทศและไม่ทราบว่าจะมีการบรรจุระเบียบวาระการถอดถอนจนกระทั่งเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนนางสาวยิ่งลักษณ์ได้เดินทางกลับและได้รับเอกสารในวันที่ 7 พฤศจิกายนทำให้เวลาในการดำเนินการไม่เพียงพออีกทั้งเมื่อทีมทนายความได้ตรวจเอกสารจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติพบว่ามีมากถึง 3,870 หน้าจึงจำเป็นต้องใช้เวลาในการศึกษาขณะที่นายอเนกกล่าวว่าไม่มีเจตนาประวิงเวลาแต่เพราะได้รับการประสานมาให้รับเอกสารในวันที่ 31 ตุลาคมซึ่งในขณะนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ยังอยู่ในต่างประเทศและไม่ได้มอบอำนาจให้ทีมทนายดำเนินการจึงจำเป็นต้องขอให้เลื่อนการพิจารณาออกไปก่อนเมื่อมีการเปิดโอกาสให้ทีมทนายความได้ชี้แจงและสมาชิกสนช.ได้ลุกขึ้นอภิปราย ที่ประชุมก็มีมติ 167 ต่อ 16 เสียงให้เลื่อนการพิจารณาวาระถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ออกไปอีก 15 วันและนัดประชุมนัดแรกอีกครั้งในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ค่ะภายหลังจากมีมติให้เลื่อนวาระถอดถอนแล้วนะคะที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็มีการพิจารณาร่างกฎหมายเร่งด่วนต่อทันทีสุบินเล็กใจซื่อถ่ายภาพพัชรินทร์รัตนชัยทีมข่าว INN รายงานจากรัฐสภาค่ะ